ดูคุณพ่อเก็บมะม่วงหน้าบ้านให้นะคะอู้อันนั้นเอาไว้อยู่บ่นั่น ดกคักดกเนี่ย โอเคหมดยังพ่อ
เดี๋ยวหาบุกัน
ส่วนฝั่งด้านในไม่เก็บนะคะ ด้านในนี้ไม่เก็บ
ที่บ้านพี่เดี๋ยวบ้านพี่
เนี่ย ย่อยย้ำยาง เบอร์มะม่วง
มะม่วงมีแต่ลูกใหญ่ๆเลย ลูกใหญ่ๆเลย
คุณน่ะลูกใหญ่ๆเลย พ่อละพ่อนุว่าอะไรเลย
เมื่อไปมันเกิดขออีกพึ่งกับเสียวเนาะ
แม่นให้พึ่งอีก คุณน่ะมะม่วง
มันกินบ่เบิดได้คุณ
แม่น
ตกกระโดดพ่อก็กินบ่ไหวเด้ ที่หลังบ้านแต่ยังมีหลายเลยก็ ขอเพิ่ม
นะคะ
เดี๋ยวออกไปเบิ่งข้างนอก
เบื้องหลังบ้านบ่
ออกไปพุ่นละคนบ่เห็น
จ้ะ
มันเขาเห็นมา
แม่นอยู่เอ้า
คุณออกมาหยังกว่า
มั่งอันเฮ็ดบุญหาปู่กับย่าจ้านี่ แม่น สิเมื่อมื้อนี้ละอ้าย ก็เลยให้พ่อใหญ่แดงขึ้นมะม่วงให้ แม่นอยู่เธออยู่หุ่นบ่มีเด้ แม่นแพงขนาด พออีกจักหน่วยสองหน่วยก็พอเด้อจ้า นอแช่เย็นเนาะ แบบกรอบแซ่บแหม โอเคค่ะคุณพ่อป๊าดคุณพ่อลงมาแล้ว เฮ้ย พ่อละพ่อ
นี่
ฮะ <laughs> จ้ะพ่อละพ่อ ครบแล้วเดี๋ยวไอ้พึ่งสิบ่ได้ เผื่อพึ่งมาจองซอยพ่อแน่นี่ <laughs> คุณน่ะ
มะม่วงได้อะไรเนี่ย
มะม่วง คุณน่ะเฮ้ย